ครับก็กราบสวัสดีและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมอมร Racing วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าตัวโซนิคนะครับ ตัวนี้พอดีลูกค้าบอกว่าสตาร์ทติดยากแล้วก็ มีเสียงดังครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้เพื่อนๆดูนะ ว่า มีเสียงดังยังไง โอ้ ก็เนี่ยนะครับเสร็จแล้วมาฟังเสียงนะครับ นี่ตั้งไม่อยู่แล้วก็ดับ เสียงดังมากเดี๋ยวเรามารื้อตัวชุดฝาบนดูนะครับว่าเป็นที่อะไร ก็นี่นะครับรื้อ ตัวฝาครอบวาล์วออก เดี๋ยวเราหมุนหา mark ดูครับ mark ตัวที ดูวาล์วครับ โอ้โห วาล์วก็ถือว่าห่างครับ ตัวติดยากก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะตัววาล์ว ห่างมากครับ โยก ได้ยินเสียงเลย แล้วเราจะรื้อ ตัวชุด นี้นะ ชุดโซ่ราวลิ้นออกมาดู ว่ามีอะไร แคม หรือแกนราวลิ้นสึกไหม แล้วก็นี่เรารื้อ ตัวโซ่ราวลิ้นออกนะครับ เดี๋ยว เรามาดู ที่ เหมือนผมจะจับจุดได้อีกจุดหนึ่งนะครับนี่ เพื่อนดู นี่ คือหลวมมากครับ ลูกปืนน่าจะสึกแล้วนะ นี่อีกอย่าง ทั้งวาล์วนะครับวาล์วก็ห่างอยู่ นี่ตัวนี้อาจจะทำให้ตัว มาร์ค มันอาจจะเคลื่อนนะครับแล้วก็ตัววาล์วห่างมันก็จะสตาร์ทติดยากครับ และยิ่งมีเสียงดังด้วยนี่ผมว่าตัวนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวนะครับ ดูนะครับ ถ้าผมเขย่าตัวนี้ โอ้โห เด้งไปหมดเลยครับ โอ้โห เยอะมาก เดี๋ยวยังไงผมก็จะ รื้อตัวฝา วาล์วออกเลยครับ รื้อตัวนี้ออกก่อนแล้วก็ดูฝา ผมหาอาการสาเหตุอะไรเจอยังไงเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายให้ดูแล้วก็มาเล่าให้ดูให้ฟังครับ ครับก็น่าจะสรุปผลได้แล้วครับ เพราะว่าตัวลูกสูบแหวนน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับตัววาล์วเพราะว่าผมก็เพิ่งทำวาล์วให้เขาใหม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ คันนี้เคย วาล์วชนกับลูกสูบมาแล้วครับ มันก็เลย ถือโอกาสทำวาล์วแต่ลูกยังไม่ได้ทำยังไม่ได้คว้านใหม่ ก็ต้องรอถามตัวเจ้าของเขาอีกครับว่าเขาจะ คว้านลูกใหม่เลยไหมหรือยังไงครับเพราะว่า ตัวที่ว่าสตาร์ทติดยากแล้วก็ มีเสียงก็น่าจะอยู่ที่ตัวนี้ครับแคมตัว แกนราวลิ้นนี่ตัวนี้เลยคิดว่านะ 80-90% เลยครับตัวนี้คิดว่าน่าจะเกี่ยว ดูครับ สั่นเลยนะนี่มันโยก แบบนี้เลยลูกปืนแตก เพราะว่าเวลาเราสตาร์ทนี่ตัวนี้มันก็มี อาการ คือ ลายด้วยนะ ตัวแกนราวลิ้นก็สึกอยู่ แล้วก็ ตัวกระเดื่องก็ สึกเหมือนกันครับก็น่าจะได้เปลี่ยน แต่ตัวนี้ น่าจะเปลี่ยน ทั้งชุดนะผมคิดว่าเพราะว่า ถ้าอยากให้มันหาย มีเสียงที่เงียบนะ ไม่เสียงดังก็ เปลี่ยนหมดทั้งชุดเลยดีเพราะว่าตัวนี้มันก็เริ่ม มีรอยเหมือนไม่ไหม้แล้ว เหมือนมันขาดน้ำมันเครื่องไป นี่ เป็นลายๆ มีรอยขีดข่วนเยอะครับ แล้วก็ลูกปืนแตกด้วย ก็จะแนะนำลูกค้าให้เปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวเรามาดูอีกทีครับหลังจากที่เราใส่เสร็จว่ามันจะหายสตาร์ทง่ายแล้วก็เสียงเงียบไหม ครับก็ หลังจากที่เราซื้ออุปกรณ์อะไรมาก็ ใส่เสร็จนะครับนี่คือ ตัวแคมตัวเก่านะครับ หรือแกนราวลิ้นนี่มันจะมีรอยนะครับรอยเยอะ ผมก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนออกเลย ก็เลยใส่แคมใหม่ไปแล้วก็เปลี่ยนลูกปืน ใหม่ใส่นี่คือของเก่าครับสั่นเขย่าดู ได้ยินเสียงเลย ดูนะครับ คือมันโยกได้แบบนี้เลยนะ คือมันหลวมแล้วก็ หลวมมากเลยครับนี่ตัวนี้อีกลูกฝั่งหนึ่งก็คือผมเปลี่ยนไปเลยนะ
Okay.
แล้วก็ ตัวนี้มันก็จะ ได้เปลี่ยนวาล์วใหม่ด้วยนะเพราะว่า มันมีอาการวาล์วรั่วด้วยเพราะว่าวาล์วมันไปชนกับ ตัวลูกนะครับเพราะว่ามันองศามันเปิดไม่เสถียร ยังไงล่ะมันเปิดเยอะเกินไปเพราะว่าตัว ลูกปืนตัวนี้ของแคมตัวนี้มันแตกนะครับแล้วมันก็มีเสียงดังเหมือนต้นคลิป มันก็เลยทำให้ ตัววาล์วไอดีเปิดเยอะไปชนกับลูกแล้วก็ทำให้อาการ เกิด วาล์วรั่วเนาะแล้วก็สตาร์ทติดยาก เราก็ต้องปิดปากคาบูไว้นะเวลาสตาร์ทมันก็จะถึงจะสตาร์ทง่ายนะแต่ตอนนี้สตาร์ทง่ายเลยครับ
Okay.
นี่เปลี่ยนตัวนี้ออกไปเลยแล้วก็เปลี่ยนตัว กระเดื่องด้วยนี่ ตัวนี้ คือมันสึกแล้วนะเห็นไหมเป็นร่องเยอะ ร่องเยอะมากเป็นรอยลึกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ฟังนะครับว่ามันจะ เงียบแล้วก็สตาร์ทติดง่ายไหม ครั้งเดียวเลยนะครับ ดับ ก็คือสตาร์ทติดง่ายครับเบิ้ลได้
Okay.
ก็คือตัวนี้ก็คือเงียบเลยนะครับ ไม่ดังเหมือนที่เหมือนตอนแรกนะครับ ก็ สามารถเดินเบาได้ครับ ก็ถือว่าโอเคครับไม่เป็นอะไรมากก็เปลี่ยนแค่ตัว แกนราวลิ้น หรือว่าแคม แล้วก็ลูกปืน ก็ทำวาล์วใหม่ ก็คือแล้วก็หลบวาล์วเพิ่มครับเพราะว่าแคมตัวนี้ตัวใหม่มันจะเป็นมันจะยกสูงกว่าเดิมนิดหนึ่งแล้วก็ผมก็เลยไปหลบวาล์วใหม่เลย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง อามอส Racing ด้วยนะครับ